ผัดพริกหยวกนะคะ หั่นแล้วแต่สิหั่นนะคะ หมูนะคะ ผัดพริกหยวกหมูชิ้นหั่นเป็นลูกเต๋านะจ๊ะ ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ในครัวเรือนพอดีมื้อนี้ เอ่อ วัตถุดิบหลายๆอย่างขาดตู้ <laughs> เอาแบบง่ายๆนะคะ ที่เรามีก็คือพริกหยวกหอมใหญ่เรามีนะคะ อืม ผัดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หั่น หั่นพริก อ่า เล็กๆอะค่ะ พริก เอ่อ สดนะคะ เรียกว่าพริก เอ่อ ชี้ฟ้านะคะ จะเป็นพริกสดนะหั่นลงไปด้วย เพิ่มรสชาติให้ เพราะว่าหอ ไอ้หอมใหญ่กับพริกหยวกนี่เขาจะได้อีกแบบหนึ่ง แต่เราเพิ่มเผ็ดเป็นนิดนึง ถ้าเราทานโดนพริกเม็ดเล็กนะคะ บ่มีสีแดงพี่น้อง อืม มีแต่สีเขียวก็เลยบ่เผ็ด อ่ะ คนโคเรไปโคเรมาให้เนื้อหมูสุกสักแป๊บนะคะเนาะ เพราะว่าหั่นแบบนี้หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ถ้าหั่นเป็น อ่า ชิ้นสไลด์หลายลูกข้อยก็เบื่อ <laughs> หมูบดหมดพี่น้อง หมูบด อ่า หมู หมูบดนะที่ว่าหมด อันนี้ก็คือในตู้เรารื้อแล้ว <laughs> จะทำกินง่ายๆแล้วแบบนี้นะคะ อ่ะ ได้ที่ให้หมูสุกแล้ว เราปรุงนะคะ บ่มีอย่างเลยพี่น้อง อ่ะ ผงนัว อ่ะ ไปแล้ว รสดี อะไร อุ้ย หอม หอมแบบอันนี้อยู่เด้พี่น้อง อ่า หอมอย่างว่าที่หอมอัน หอมใหญ่กับ เอ่อ พริกหยวกนะคะ เวลาเราผัด มันจะออกกลิ่นอีกแบบหนึ่งให้เราได้กินนะ อันนี้ก็คือน้ำตาลนะคะ ปรุงตามชอบเด้อพี่น้อง แต่ว่าข่อยน่ะ อ่า สไตล์ของข่อยนะ สไตล์ในครัวเรือนที่เฮ็ดกินอยู่ประจำอยู่แล้ว จะบ่ค่อยได้ซิมดอกพี่น้อง เพราะว่าเรารู้รสชาติรสมือในครัวเรือนที่เราทำกินอยู่แล้วนะคะ ซีอิ๊วดำหวานเพิ่มสีสันสักนิดไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันดำ แค่นี้แหละพี่น้องเอ๋ยหอมแล้วนะคะ พริกไทยป่นก็จะโรยหน้าตอนเราตักออกนะคะ นี่แหละค่ะ อืม นะ ทุกอย่างนะคะ ผัดมารงชงเชง อันนี้คือเมนู เมนูที่แบบว่าทำแบบผัดง่ายๆ กินง่ายๆ ราดข้าวก็อร่อยแล้ว ไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวก็อย่าให้เฮ็ดให้เห็นค่ะพี่น้อง ผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะ <laughs> นี่แหละค่ะ อื้อหือ นะคะว่าคือบ่เอากะเพรามาใส่เด็ดจนเหี่ยนแล้วพี่น้องอันที่ซื้อมาก็อันมันออกไอ้ดำแล้วเลยเอาทิ้งนะคะ กินบ่ทันน่ะซื้อเขามาใส่ตู้ไว้มันก็ดำเร็วพี่น้อง อันนี้ก็ในเอ่อครัวเรือนที่เรามีแค่นี้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยไปดูในจานกันเลยค่ะเราใส่จานแล้วเรียบร้อย พริกไทยนะคะ โรยไว้เลยนะคะแค่นี้ค่ะจัดจาน ถ้ามีพริกชี้ฟ้าแดงหรือสีแดงหรือสีเขียวมาใส่หมายถึงต้นหอมนะคะ หรือผักกุ้ยช่ายก็ได้นะจะสีสันน่าทานมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือทำสไตล์ในครัวเรือนที่เรามีนะคะ ผัดกินง่ายๆ หอมเหมือนกันนะคะ รสชาติก็ปรุงตามชอบนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า